รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับการดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพและในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เราพูดถึงเรื่องราวของโรคมะเร็งนั่นเองนะครับเพราะว่าวันที่ 4 กุมภาพันธ์จะเป็นวันมะเร็งโลกและวิทยากรประจำของเราครับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
เราหยิบยกเอาหัวข้อเรื่องของโรคมะเร็งมาคุยกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้เพราะว่า 4 กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลก
ครับ
เป็นวันที่ทั่วโลกให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคมะเร็ง
ครับ ครับก็ อนามัยโลกเขาก็ตั้งให้เป็นวันที่เตือน
ครับ
ให้พวกเราทุกคนระลึกถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากมะเร็งได้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนดูแลสุขภาพ
ครับ
เพื่อจะหลีกเลี่ยงจากโรคนี้ให้ได้
ซึ่งจริงๆแล้วอาการของโรคนี้เนี่ยทางอาจารย์เองก็ได้มีการติดตามศึกษา
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งมานานแล้ว
ครับ ขณะนี้เรามีความมั่นใจว่าเราจะสามารถช่วยเหลือหรือดูแลคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างง่ายๆ
ครับ
โดยการทำให้ร่างกายของเขาเนี่ย ลุกขึ้นมาสู้เอง
แข็งแรงเอง
แข็งแรงเองนะครับโดยการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขาให้ขึ้นมาสู้กัน
ครับ
ก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้จัดการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกทีหนึ่งซึ่งมีหน้าที่อยู่แล้วตามธรรมชาติให้จัดการกับเซลล์มะเร็งผมก็เรียนว่าจากการที่ผมเป็นนักวิจัย
ครับ ครับ
แล้วผมก็คลุกคลีกับเรื่องการพยายามอย่างยิ่งที่ทำให้ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะประกาศ สู้กับ มะเร็งด้วยงานวิจัยของเราในปีนี้ครับก่อนหน้านั้นเราก็ได้มีการทำการทดสอบในเชิงคลินิกนะครับ กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าสามารถที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็ง
ครับ
ไม่มีอาการทุกข์ร้อนไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับแล้วบางรายที่อยู่ในโครงการนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่จนปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามเราก็พูดบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราหรือวิธีการวิจัยของเราเนี่ยไม่สามารถรักษาบรรเทาหรือแก้ไขได้
ครับ
เราก็ได้แต่เพียงพูดว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเพราะโครงการวิจัยของเรามีคำจำกัดความอยู่แค่นั้น
ครับ
นะครับเราก็สรุปแค่นั้นจริง
ซึ่งก็ประสบความสำเร็จด้วย
ๆครับครับ
วันนี้เรามีเสียงจากผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้นั่นก็คือพี่สุเทพหรือว่าคุณสุเทพแหวนทองนะครับจะมาเล่าประสบการณ์โดยตรงนะครับหลังจากที่ได้ สัมผัสและได้เพิ่มคุณภาพชีวิตจากการที่เป็นมะเร็งในระยะขั้นสุดท้ายแล้ว เขาจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ
งานแถลงข่าว Operation BIM กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนเป็นมะเร็งใน 3 ทวีป ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือ Balancing Immunity โดยผลิตภัณฑ์งานวิจัยจากมังคุด ณ โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 โดยในงานนี้ได้มีทั้งสื่อมวลชน นักวิชาการ ทีมวิจัย และผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มางานในครั้งนั้นอีกด้วย คุณสุเทพแหวนทอง มะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ลามไปส่วนอื่นๆของร่างกาย และกระดูกสันหลัง ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายท่อนล่างได้ ฉายรังสีแล้วก็ยังเคลื่อนไหวไม่ได้ เริ่มใช้เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2554 คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก หลังเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ได้ 10 เดือน ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ ค่า PSA 100 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 3 เดือน PSA 31.88 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 5 เดือน PSA 1.86 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 8 เดือน PSA 0.82 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร และหลังใช้ได้ 3 ปี 9 เดือน เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2558 PSA 0.07 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร ผลเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังพบว่าสมบูรณ์ดี บิดตัวได้ตามปกติ เดินระยะทางใกล้ๆ ไม่ต้องใช้ไม้เท้า ผลการตรวจการทำงานของตับ ไต และค่าเลือดต่างๆ อยู่ในระดับปกติ
ผมมีความมั่นใจเลย ผมก็เริ่มทานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2554 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่นะ พอทานได้ครบ 2 เดือนเนี่ย ปรากฏว่าค่าเลือดผมลดลงจาก 100ก็เหลือ 31 4 เดือนผมย้อนกลับไปเช็คอีก ลงมาเหลือ 1.8 คือต่ำลงมาแล้ว ต่ำกว่ามาตรฐานของบุคคลทั่วๆไปที่จะให้มีได้หลังจากทานมาได้อีก 2 เดือน พอเริ่มไต่แกว่งขาได้แล้วอะไรแล้ว ขาเริ่มสามารถ control ได้บ้างแล้ว ต่อไปก็เริ่มยืนโดยใช้ walker 4 ขา พยุงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยตัวลงกับพื้น โอ้โห ตอนแรกใหม่ๆก็ขามันรับไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็ยังเดินได้ไม่ได้ไกล ครับต้อง
แต่เอาหน่าได้ยืนได้ก้าวได้รู้สึก
ได้ยืนได้ก้าว ครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
กำลังใจเราก็มีมาขึ้นเยอะ เราก็คงจะต้องหาวิธีการป้องกัน หรือว่าต่อสู้กับเขา ก็ทำใจดีสู้เสือไว้ นะครับอย่าไปคิดว่า เขาจะมาทำลายเราอย่างเดียว ผมใช้มาตั้งแต่5 ปีแล้วครับ
อืม
จากที่เดินไม่ได้นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำทานอาหาร
ครับ
เดินทางได้นิดหน่อย
กลับไปหาคุณหมอเพื่อเช็คผลเกี่ยวกับมะเร็งบ้างไหมฮะ
ครับ เราจะเช็คทุกๆ2 เดือน ปรากฏว่าค่า PSA นั้นลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จาก100เนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เหลือ 0.02
ตั้งใจจะอยู่อีกสัก30 ปี
ก็อาจารย์พิเชษบอก ให้ได้100
<laughs> ดีใจครับวันนี้ต้องบอกว่าดีใจจริงๆได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้นะฮะ มหัศจรรย์จริงๆ
ครับก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคุณสุเทพมันเข้าใจเขาสู้
ครับ
เพราะเขาผ่านไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็บอกว่าอะไรก็ตามผ่านไป1วันก็คือกำไรชีวิตของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีใจสงบเมื่อมีใจสงบแล้วสมาธิเขาเกิดแล้วก็เมื่อสมาธิเกิดเขาสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี
เกิด นั่นเป็นหนึ่งรายนะครับที่ได้สัมผัสกับงานวิจัยของทางบริษัทเองนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับยังมีกรณีของท่านอื่นๆมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับ ขณะนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการภูมิสมดุลนะครับซึ่งเราคุยกันถึงเรื่องราวของโรคมะเร็งกันทั้งตลอดสัปดาห์นี้เรายังมีแขกรับเชิญอีกหลายๆท่านนะครับซึ่งก็ล้วนแต่เป็นมะเร็งในหลายๆจุดด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าการที่เราจะบอกอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเราต้องระมัดระวังตลอดเวลา
ครับ
เราจะพูดถึงงานวิจัยนะฮะผมก็จะหวังว่าองค์กรต่างๆที่ควบคุมการดูแลอย่างตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจว่า หน้าที่นักวิจัยอย่างเราต้องทำสิ่งนี้ให้เกิดถ้าเกิดขึ้นได้เราสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้
ครับ
เราจะ เป็นเรื่องที่บุญมหาศาลนะครับ
ก็จะเป็นผลประโยชน์ของชาติ
ใช่ครับใช่ครับเราจะพูดถึงแต่ว่างานวิจัยคนไทยกับมะเร็งของโลก
ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่เล่าจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
โดยที่เป็นมะเร็งในอีกหลายๆกรณีขอเชิญคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อจากนี้เลยครับ ตอน42มีประจำเดือน
ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
แล้วคุณแม่ปวดท้อง
อืม
ปวดท้องก็เลยแล้วบอกว่ามีประจำเดือนออกมาเป็นก้อนๆเป็นริมๆ
ครับ
นะคะ ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
พอคุณหมอตรวจเนี่ย ผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก stage 3บวก
ให้คีโม
ให้คีโม
กี่ครั้งครับ
คีโม6 ครั้ง
6 ครั้ง
6ครั้งนะครับ6ครั้งแล้วต้องทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ ก็ฉายแสงเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์
ฮะวันละกี่ชั่วโมงวันละกี่นาทีฮะ
วันละ5 นาทีค่ะ
อ๋อวันละ5นาทีฉายแสงบริเวณ
หน้าท้องค่ะ
ช่องท้องเรา แล้วก็พร้อมกับการให้คีโมด้วยป่ะฮะ
ถ้าวันไหนคีโมก็ไม่ต้องฉายแสง
อืมอือฮึ
แบบทุกอาทิตย์ทุกคน
แล้วพอคุณหมอบอกว่ามันลามไปที่
ต่อม
ต่อมอะไรนะฮะต่อม
มันจะเจอต่อมน้ำเหลืองตรงนี้
ที่ต่อมน้ำเหลือง
นะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่า คุณป้าต้องฉายแสงต่อนะ อีก25 ครั้ง
มันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่มดลูกเป็นยังไงฮะ
เออ
หมอว่าไง
ผลนะ
ผลตอนนั้นก็คือ คุณหมอก็บอกว่ามันก็มีการยุบลง แต่ว่ามันดันไปโผล่อีกที่หนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกว่าจะต้องใช้แสงคีโมอีกคอร์สหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางเราก็ให้ไม่ได้
ที่ให้ไม่ได้เพราะ
น้ำหนักน้อยให้ไปเพิ่มน้ำหนักก่อน
อ๋ออ่า
นะคะ
ฮะ
เลยไปปรึกษาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็เลยช่วยมาดูให้ แล้วก็ได้มาพบกับ อาจารย์
อือหืออืม
พิเชษฐ์แล้วก็ได้คุย รายละเอียดว่าจะไปแก้กลไกการทำงานอะไรยังไงไปช่วยเซลล์ในร่างกายตรงไหน
อืม
นะคะก็กลับไปคุณแม่ทาน
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อปี52
52
52นะฮะ52นั้นหมายความว่าให้คีโมฉายแสงของปากมดลูกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จนวันหนึ่งได้มารับประทาน
ใช้น้ำมังคุดด้วยไหม
อ๋อมีควบคู่กับน้ำมังคุดด้วย
ช่วงแรกๆทานค่ะ
ครับ
แต่พอเริ่มทานข้าวได้
อืม
อะไรเริ่มดีขึ้นเริ่มปรับสมดุลได้แล้วก็ กินแต่เม็ดอย่างเดียว
ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่โพรงจมูกหลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ประมาณสัก 2 ปีเสร็จไปตรวจใช่ป่ะ CA แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ 50 แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับ ไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแกมาถึงที่ต่อมน้ำเหลือง ผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะหมอก็บอกว่าไปฉายแสง ตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูกหมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่ 18 กว่ากินอาหารเสริมมาถ้า 10 กว่าปี
อ๋อมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง ยุโรปมั่งอะไรมั่งผม search หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่6 เม็ดครับผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงเปล่าไป PET scan อีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงนะ PET scan ออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
นั่นล้วนแต่เป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับเป็นมะเร็งในหลากหลายส่วนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เขามีประสบการณ์ที่ดีกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับจากงานวิจัยของเราคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับที่สายด่วน 1154 หรือ 026464800 ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงหน้าจะมีแขกรับเชิญชาวต่างชาติซึ่งได้ประสบการณ์โดยตรงมาเล่าสู่กันฟังครับ มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการภูมิสมดุลนะครับคงต้องเรียนถามอาจารย์เพราะว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในช่วงนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งมีคำพูดหรือว่าบทสัมภาษณ์หลายๆคำที่พูดถึงคำว่า TH17
ใช่ครับ
กับ TH Balance
ครับ
คืออะไรครับ
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟนะครับว่าที่เขาพูดถึงมันหมายถึงอะไรและมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ครับ
เรามาดูกันว่า กราฟที่เราจะพูดถึงตรงนี้นะครับ ประการแรกทีเดียว นิโคลัสเซียเขาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ดื่มด้วยสำหรับดื่ม
ครับ
นะครับแล้วงานวิจัยของเรานะสรุปออกมาชัดเจนว่ามันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH9 ก่อน
อืม
TH9 แล้วก็ interleukin 18 ทั้งสองตัวเนี้ย
ครับ
เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา2ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่า ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับในสิ่งที่เขาดื่มเพียง 15 วัน มันเพิ่มแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมา 50%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน การจัดการกับเซลล์มะเร็งในตัวเขาเพิ่มขึ้นจากการดื่มเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้แคปซูลด้วย ในการวิจัยของเรานะฮะที่แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์พิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 TH9 และ TH17 ที่คุณต้นพูดถึงนะครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มากขึ้น มีกลุ่มเซลล์ ถึง 3 กลุ่ม
ครับ
ที่เพิ่มประสิทธิภาพนั้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำยืนยันจากปากของคุณนิโคลัสเชียนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ชาวสิงคโปร์กันครับ
Hi, my name is Nicholas Chia, and sometime back in 2015, June 18 to be exact, I was diagnosed with prostate cancer. I was informed by my doctors then that it was advanced cancer and that my reading was very high, in the high 90s. And I was desperate. I was desperate, I was worried, I was even upset. But I went...
The high figure was PSA.
The high figure was PSA. And not knowing what else to do, I really turned to God and prayed very, very hard. And with divine intervention, I somehow came into... At the beginning, I was skeptical. I've seen so many things about cancer. I was just telling myself it could be another one remedy that everybody's heard of. But somehow or other, I decided that I needed to explore this particular option a little further for two simple reasons. One, that it was natural. It was completely natural, and that was very comforting for me because, you know, there was no chemicals in it. And the second was the fact that there was science behind it. And TH17 was somewhat discovered only as recently as 2007. So somehow or other, I felt that with these two elements combined, science and
Natural.
Completely natural, I decided that I must get on it as quickly as I can, and I did. I was unfortunately a little too late in that in about 2.5 months later, I was going to go for another test. But I did get on the program and the regime very, very thoroughly, followed the regimen very closely. And I did it for slightly over 2 months, 2 weeks and a bit before my next medical check, a quarterly check.
And during this quarterly check, October 6th to be precise,
Mm.
the doctor gave me shocking news. And I was very, very happy to hear. I was in tears when I got the news that my PSA dropped from 90, high 90s to 3.73.
Mm.
I consider it a miracle,
Mm.
but it's clearly the effects of TH17.
What did the doctor say? It's a mistake.
The doctor was shocked. The doctor was surprised. The doctor said, what is it that you're doing? You know, is there anything else? Whatever you're doing, keep doing it. And ironically, I was actually carrying my bottle to show him, to see if I could take it, you know, just to confirm with a medical doctor that, you know, if there was any conflict.
Mm. Mm. Mm-hmm.
And
Mm-hmm.
he looked at it, he says, oh, this is all natural.
Mm.
He says, yeah, carry on, it's good for you.
Mm.
So I carried on.
Mm-hmm.
And I must also admit that my health condition improved significantly.
Mm-hmm.
I was looking terrible in the initial stages of the diagnosis. My health, I could feel significantly improved. And I was very happy with the progress, and I moved on, and I've been taking it since. And I just had another check, 6th of January.
Mm-hmm.
So 6 is the magic day,
Mm-hmm.
every quarter now. And 6th of January, I took another check, and the doctor says, your PSA is going further down
Mm.
at 2.8.
Mm.
And I was elated. So I packed my bags the next day, went to Phuket for a holiday with my wife and my daughter.
Mm-hmm. <laughs> Okay.
I'm extremely happy, and I can only say this.
<laughs>
I don't leave home without it. I carry it everywhere I go, and now today, in better health, I can travel freely
Mm-hmm.
and joyfully. And I hope that more people will find out about this.
Okay.
I started the hormone treatment at the same time, or a couple of weeks before.
Mm-hmm. A couple of weeks before.
Yeah,
Okay.
a couple of weeks before.
So it may be the combination.
It could be the combination, yes.
Okay.
Yeah, it could be the combination.
Uh-huh.
But it was a very drastic drop.
Mm-hmm. The doctor who used the hormone treatment usually
Yes.
was surprised at as a drastic drop.
He was very happy and very surprised, yes. He actually said it was a very drastic drop. He was very happy and very surprised.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So the next checkup will be another 6, that will be 6,
6th of May, 6th of April.
6, 6 of April.
6th of April.
So the figure will be 6 again, but with 0 in front,
I hope it will be that.
0.6.
I hope it will be below 1. Yeah.
Yeah.
I do hope that it will be below 1.
I'm sure it will be below 1.
Yeah, I hope that.
Yes.
If not, at least that it continues to drop.
Yeah.
Because, yeah.
What message would you like to tell people who are suffering from the same symptom?
One message, and I think if you look at my particular case, I mean, there is no known cure for cancer. But with TH17 and TH Balance Juice, I believe and I know for a fact from my own personal case that there is now hope.
And the hope is natural
Mm-hmm.
for a better life longer.
Mm-hmm.
So I believe that more people with cancer should really explore this product and take it.
Mm.
Nothing to lose.
Mm.
It's completely natural.
Mm-hmm.
And fortunately, there's also science behind this.
Mm-hmm.
So I would strongly urge, take it.
Mm-hmm. So you're going to go on a mission to help other people now.
Take it. I'm certainly am, yes. And you know that. Huh?
Yes. <laughs>
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ก่อนเลยนะครับ ที่ www.bim100.com หรือว่าจดหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนของเราครับ 1154 หรือ 026464800 ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราไปตลอดสัปดาห์นี้ จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็ง วันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ถือโอกาสลาคุณผู้ชมไปด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ